เขินหนักเลยค่ะหลังจากถูกแซวว่าเป็นหนุ่มคลั่งรักนะคะสำหรับเป้อารักษ์ หลังจากที่เปิดตัวแฟนสาวค่ะอย่างมิเรียม ศรพรหมมาศ รองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2019 นะคะแล้วก็เป็นงานแรกของฝ่ายชายเลยที่ออกมาเจอสื่อมวลชน งานนี้ไม่พลาดค่ะที่จะโดนถามถึงความรักที่หวานชื่นที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ หนุ่มเป้เผยค่ะว่าความรักแฮปปี้ดีทุกอย่างลงตัว เรื่องของอนาคตนี่ยังตอบไม่ได้ แค่มีความสุขที่อยู่ด้วยกันก็พอ นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ยังได้ให้กำลังใจสาวมิเรียม หลังสูญเสียผู้จัดการส่วนตัวอย่างคุณเอพุฒิธร
เอ้ยยินดีครับพี่แจ๊ค
เอเจนซี่ชื่อดังด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
พี่เป้จ๋า
ก็วันนี้เขาก็เศร้าหน่อยครับผู้จัดการเขาเพิ่งเสียครับ ขอให้พี่เอไปสู่สุคติด้วยนะครับ
พี่เอ็มพี่เอ็มดัง
แสดงความเสียใจกับพี่เอและครอบครัว แล้วก็น้องๆในคิสโมเดลทุกคนด้วยครับ
กระแสตอบรับคู่เราเลยนะคะ
เราก็ยิ่งอยู่กันเงียบๆเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนั้นผมชวนน้องเขาไปรายการอารักอาราวก็ลงรูปปกติแต่กลายเป็นเปิดตัวไปซะงั้นเพราะว่าชวนแขกรับเชิญไปก็ต้องโพสต์แต่ก็ happy ดีครับเพราะว่าเราความจริงเราก็ไม่ได้หลบซ่อนอยู่แล้วแค่เราไม่ได้บอกครับผมก็ชอบครับ
หน้าเหมือนกัน
โอ้ยอุ้ยเขาโอ้ยเขินเลยผมไปไม่ถูกเลย ก็
เป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าพี่เป้
ไม่
เป้เวอร์ชั่นคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ความจริงก็ไม่กล้าข้างมากคนชอบแซวครับก็เลยไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยอะไรครับ ก็ไม่ได้ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่ครับ
แล้วจริงๆข้างไหมพี่
ข้าง
ข้างรัก
ไม่ครับเพราะว่ามันสักพักหนึ่งแล้วผมก็ปกติไลฟ์สไตล์ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ไม่รู้สึกว่าต้องปรับอะไรมากนะครับ ทางเขาก็ผมก็ว่าคิดว่าไม่น่าจะต้องปรับอะไรมากในการใช้ชีวิตอะเราอยากให้คนนู้นคนนี้เป็นแบบไหนอะ เราไปบอกเขาอย่างนั้นไม่ได้เพราะเรายังเปลี่ยนตัวเองไปให้ในทางที่เขาชอบยังไม่ได้เลยเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกับทุกอย่างครับความรักก็เช่นกันผมหวังมากๆเลยครับ หวังทุกครั้งเลยฮะแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงฝันหรือเปล่าครับ
ถ้าถามกันภาษาแบบชาวบ้านน้องก็คือหวังจะแต่งงานไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
การแต่งงานกับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นข้อตกลงบางอย่างที่ เราตั้งมันขึ้นมาครับ
เขาไม่ได้ซีเรียสตรง
ผมไม่รู้ว่าตัวผมจะสามารถเข้าไปสู่ล็อกที่เราตั้งกันขึ้นมาได้ไหม เมื่อไหร่ ไม่แน่ใจครับ ก็ถามว่าหวังไหมก็ยังไม่แน่ใจเช่นกันครับ
พูดถึงน้องนิดนึงค่ะความน่ารักของน้องที่เราประทับใจสักนิดหนึ่งได้ไหม
น่ารักมากครับ
รักแรกพบตอนนั้น
ตอนนั้นไม่รู้ครับไม่รู้ว่า เหมือนดอกฟ้าเนอะ จะไปเด็ดมาเขาจะมาสนใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่เราก็ตัดสิน
อันนี้กลายเป็นข้างรักอีกแล้ว
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ